มือวางที่เข่า มือวางที่เข่า การฝึกปฏิบัติโขนเบื้องต้น วันที่แปดกรกฎาคม สองห้าหกหก ท่าเต้นเสา คุกเข่า ก้าวเท้าขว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 า ยืนตรง ย่อเหลี่ยมทางขวา หนึ่งร้อยเต้นเสาหนึ่งร้อย ยกซ้าย ขวา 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 ขวาลงพร้อมครูฝั่งนี้ขวา ขวา ขวา ขวาตามครู ขวาตามครูเต้ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตามครูเต้ขวา เจ็ด แปด ขวาซ้ายขวา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าตั้งใจเต้นให้ตามครูเต้ ยี่สิบ แบะเข่าน้องโฟกเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเต้นมองครูเต้มองกระจกลูกยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อันดาขวาเจ็ด อันดาสามสอง ขวาอันดาสามสามพี่วีกระชากเข่า สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ ทุกคนช้า สี่เอ็ดพร้อมผูก สี่สองขวา สี่สาม ช้าลงขวา ขวา สี่สี่ ขวา สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ขวา ขวา ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ ขวาทุกคนขวา ขวาซ้ายขวา ขวา ขวา ขวาซ้ายขวากระชากเข่าสูงน้องบิ๊กไบค์หกสาม ขวาซ้ายขวาหกสี่ ช้าลงหกห้า ขวา ขวาซ้ายขวา หกหก หกเจ็ด หกแปดถอย หกเก้า ถอย เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสองอันดาส้นเท้านี้เจ็ดสาม เจ็ดสี่ขวาดีมากนะจ๊ะเจ็ดห้าน้องเอื้อเยี่ยมมาก เจ็ดหกน้อง จีโน่ปรับแถวเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบถอยหลัง แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด อันดาช้าลูกแปดเก้า เก้ สิบ ขวาลูกขวา ขวาซ้ายขวาช้าลงทุกคนขวา ซ้ายขวาช้าลงทุกคนขวา ซ้ายขวา ขวา ซ้ายขวา ขวา ซ้ายขวา เก้าเอ็ด เก้าสองช้าลงทุกคน เก้าสาม ตั้งมือเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ถอยหลังทุกคนเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ก็เหลี่ยมมือลงวงน้อง บิ๊กอ่าบิ๊กไบค์มือลงวง บิ๊กไบค์นับหนึ่งถึงยี่สิบนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทั้งหมดถอยหลัง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ทุกคนทำตาม ลากขวาชิดซ้าย เลาะเลาะขวาซ้ายขวายกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกซ้ายเร็วเก็บน้องจีโน่นับหนึ่งถึงยี่สิบนับ เร็ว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  เร็วเร็วยกขา วิ่ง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  วิ่ง วิ่ง ไป ทั้งหมดยกขวา ขยับซ้ายยกขวา ยืดกระทบ ย่อเหลี่ยม ตรง ทับเท้าซ้ายคุกเข่าเท้าซ้ายทำตามครูเต้ ทับเท้าขวาลง คุกเข่าทั้งสองข้าง พับเพียบ กราบ คัด กราวตรวจพลลิง วันเสาร์ที่แปด กรกฎาคมสองห้าหกหก Action หลังพี่เต้หลังหลังพี่เต้ โฟกกระจกหนึ่งอยู่ไหน กระจกหนึ่งอยู่ไหน ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่ม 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 ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่มกระโดดฟันเท้า ตุ่มมาตุ่มมะกระทืบฟัน ตบ เข่าถอยหลังหน่อย หยุดเฟรมนะถอยหลังหน่อย เนื้อ ยืดลุก โยยกเก็บ ถอยหลังหนึ่งกระจก เตรียมตีลังกาเข้าที่
เลย บอกว่าวิ่งกระจกสอง
เก้า ไม่ ตุ่มหนึ่ง ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มสอง ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มสามกดขึ้น เลี้ยว เลี้ยวกับวีกระจกนี้วี เต้ยืนตรงกลางให้ ยืด ยุบเก้า พลิกเข่าขึ้น เลี้ยว เลี้ยวกลับ กระโดดฟันเท้า กระทืบกลับ ขวาซ้ายขวา ยกขวา ยกซ้าย ยกขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเก็บ ยกขวาไหว้ นั่ง คุกเข่า หนึ่ง เข้าอก สอง เข้าอก สาม เข้าอก เข่า ยิ้ม เก้า จบกระบวนท่าที่หนึ่ง ครับ
เต้รับช้อนหน่อย
เพลงหน้าพาทย์ กราวใน รำแม่ท่ายักษ์ นักเรียนโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย วันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค้างท่าไว้ ตั้งวงยักษ์ กันเข่าออกกว้าง แอนอกด้านหลัง เชิดหน้า ยกตัวขึ้นเหมือนสะดุ้งตัวแต่ตัวนิ่ง ยุบลง ดีดนิ้ว ถวายบังคม เดินมือขึ้น จรดที่โคนผม ยกตัวขึ้นสะดุ้งตัวหนึ่งครั้ง สองครั้ง เดินมือลง ประทับที่อก กันศอกออกน้องอันดาเปิดศอก สะดุ้งตัวอีกหนึ่งครั้งตัวนิ่ง ลดมือลงมือซ้ายตั้งวงยักษ์มือขวาจับกระบอง ตั้งเข่าขวา อย่ากระทืบเท้านะครับลูก ขอความร่วมมืองดกระทืบเท้า ไว้หน้าเข่าน้องโฟกเลี้ยวขวา ตอมตอมตอม ตอมตอมตอมเลี้ยวกลับ ยืน ตอมยกซ้าย เก็บ ยกซ้าย ยกขวา ยืด ไม่ต้องกระทืบนะครับลุกยุบวางเท้าลง เหลียวขวา เหลียวกลับ ย่อเหลี่ยมครับน้องวี น้อง Google ย่อเหลี่ยมไอ้น้องบิ๊กไบค์ย่อเหลี่ยมครับ ตะลึกตึกแบบไม่กระทืบเท้า ยกซ้าย ยืด ยุบวางขวาวางซ้าย เหลียวซ้าย เหลียวกลับ ทอนเท้า ซ้ายชิดขวา ยกขวาย่อเหลี่ยมไม่ต้องกระทืบเท้าครับผม ต่อไปคือ เดินมือเดินเท้าก้าวเท้าขวา ก้าวซ้าย เตะขวา กระตุกเข่าขวา หมุนตัวทางขวา ขวา วางขวา ยกซ้าย ยืด ยุบ เหงือ ขึ้น เหลียวหน้าตรง เหลียวกลับ ยืด ยุบ ถอนเท้า หน้าตรงหน้าไปตรง ขวาซ้ายขวาล้อล้อยกซ้าย เต้นสิบย่ำเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าย่อเหลี่ยม ล้อล้อ ยืด ยุบหมุนตัว วางเท้า กระทืบเท้าเดินมือ ขวา ซ้ายขวา แถวตรง ชักเท้าซ้ายลงนั่ง คุกเข่าขวา นั่งพับเพียบ วางอาวุธ กราบ เงยหน้า คัด